I choose the path of ash.
First blood. You have defeated an enemy.
เอาละครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม ROV ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ไปชมกันเลย
My vengeance will be sweet and complete.
เปิดมาก็เอาเลยเหรอเอมิลี่ ใจเย็น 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 ใจเย็นก่อน มา มา เข้ามา เข้ามา ป้อมนะครับ มาสิ โดน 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 เป็นไงอะ เป็นไงอะ
I choose the path of ash.
First blood.
อุ๊ย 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 มา มา ป้อมนะ
You have defeated an enemy.
สวย ป้อมสวยมาก หนีทัน หนีทัน
Dragon has been defeated.
I choose the
ป้อมเลน กลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
อุ๊ย อุ๊ย แรงจัด แรงจัด
ถอยก่อน
ดูด damage ดูด damage เอาสิ เอาสิ มา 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 ดูด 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 นิดเดียว ไม่ไหว ไม่ไหว
Like
Slayer has been
Choose the path of ash and flame.
มาดูดดูด
กำลังไป
มาสิอ่ะหนีหนี มาได้ดวลกันเอ้า
An ally has been defeated. Ultimate!
ตามมาตามมาตามมาป้อมป้อมป้อมสวยป้อมสวย
You have defeated an enemy.
อีกแล้วป้อมสวยจ้า
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Enemy double kill.
Oh my.
An ally has been defeated.
เอาอีกไม่ไหว แอบเก็บแอบเก็บแอบเก็บ
Your tower has been destroyed.
ได้อยู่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 
You have defeated an enemy.
ไป
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Flame.
ไอชาไอชา
Crimson Wave.
An ally has been defeated.
อุ๊ยโอ้หนีแรงมาก
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
มาอีกตัวละ มาดิมาดิ
An enemy has been defeated.
มาดิมา
Your tower has been destroyed.
มา หนีทัน
You have been defeated.
อะไรเนี่ย
Enemy ultimate.
อันติ
Rightfully mine.
เร็วหนีได้ เก็บคีปก่อน
The crimson flame
โจมตี เอมิลี่
shall light my way.
โอเคกำลังไป บวกครับบวกครับ
Crimson Wave.
2ครับ
Smoke in your eyes.
สวยครับ
An enemy has been defeated.
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย ต่อเลยต่อเลยไหวไหว อุ๊ยอุ๊ยได้อยู่ได้อยู่ได้หนึ่งได้หนึ่ง
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
สวยครับ
Enemy onslaught.
อือหือ
An ally has been defeated.
เทวแรงเทวแรง ลิง
Enemy double kill. Your tower has been destroyed.
Dragon and Slayer have evolved.
Shut down.
ระวังครับกำลังไป โอ้เยอะเยอะ
Dark Slayer has been
สวยครับ
An enemy has been defeated.
ถอย
เข้าเลยเข้าเลยครับเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
Enemy ultimate. An ally has been defeated.
นี่แข็ง
Shut down.
เทวอีก
An enemy has been defeated.
สวยครับลิเลียนา อีซ้อนซ้อน เหลือตัวเดียว เดี๋ยวผมเก็บเท้าก่อนเดี๋ยวผมเก็บเท้าก่อน
My vengeance will be sweet
ตีเท้ากันครับตีเท้าระวังครับลิงหายตัวมาครับ
and complete.
โอ้โหแรงแรง
ถอย
Your team has destroyed a
ถอยก่อนถอยก่อน
ศัตรูเรียก
tower.
Dark Slayer ออกมาแล้ว
ได้เท้าครับได้เท้า
โจมตี Abyssal Dragon
โอเคครับกำลังไป เอา
Executed.
มังกรครับมังกรมังกร มาไม่ทันครับเพื่อนตายก่อน สวยครับ
My flame will be
Been defeated.
ครับ
Ultimate.
รอจังหวะรอจังหวะ
An ally has been defeated.
เยอะเยอะเยอะ หนีก่อนหนีก่อนสวยครับสวย อู้
Enemy double kill.
ไม่น่า
ขอโทษด้วย
สวยครับ
Onslaught.
ขอโทษด้วยขอโทษด้วย
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
เยอะครับ เข้าครับเข้าครับ
My vengeance will be sweet
สวย ไหวอยู่ครับไหวอยู่
and
เยี่ยมครับสวยครับสวยครับ
An enemy has been defeated.
สวยครับ ได้อยู่ได้อยู่ครับต่อเลยต่อเลย
An ally has been defeated.
โอ้เทลแรงอยู่ ต่อครับต่อต่อ
Shut down.
นิดเดียวนิดเดียว หนีนิดเดียวนิดเดียว โดนโดนโดน
In your eyes.
ได้เทลได้เทลโอ้โห
You have defeated an enemy.
ได้อยู่ได้ อยู่ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ฮะไอชาไอชา เอมิเลียมาเอมิเลียมา ระวังครับสองครับ
An enemy has been defeated.
สวยครับ
I choose the path of ash and
มาอีกครับ โอ้สองทางสองทาง ลิงก่อนลิงก่อนโอ้โหลิงแรงจัดโดนเอมิเลีย
Enemy onslaught.
อีก
You have been defeated.
คิกระจาย
like ash.
ระวังครับเอมิเลียเข้าครับ สวยครับ
An enemy has been defeated.
ไวโอสวยมากครับ
Double kill.
สวย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมได้ดาวละ
Eat your fill, my children.
ระวังนะครับ สุดยอด
โจมตี
Ultimate.
ตีมี่
การป้อมให้ครับ ตีมี่
Your team has destroyed a tower.
ไล่เลยครับไล่เลย สวยครับสวย มังกร
An enemy. Your team has destroyed a tower.
รอครับรอครับ
Scarlet Sickle.
ลิงครับลิงระวังลิง
An ally has been defeated.
อื้อหือ หนีก่อนหนีก่อน ระวังนะครับ
Shut down.
โอ้ยลิงเอาแต่ผมเลยอ่ะ อื้อหือ ถอยก่อนถอยก่อน ตามอีกแล้ว โอ้ ยช็อตนี้อีกแล้ว 2 ทีแล้ว
You have been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เทวนัส เลือดเหลือน้อยแล้ว
เคลียร์คีปก่อนครับ
เคลียร์คลิปเลน Dark ที
เดี๋ยวไปเช็ค dark ให้
The crimson flame shall light my way.
ทีมี่บน1ครับ
โจมตี ตีมี่
My vengeance will be sweet and complete.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
หายหมดหายหมดระวังด้วย
โจมตี Dark Slayer
เอา dark ครับเอา dark
An ally has been defeated.
บวกอ่ะ เข้าเลยเข้าเลย เออเนี่ยสู้เหรอสู้เหรอ
An ally has been defeated.
อุ๊ยอุ๊ยแรงแรง
Your team has destroyed a tower.
ขอโทษ ขอโทษตานี้ขอโทษ พลาด จริงๆครับโทษที
You have been defeated.
ไม่คิดว่าจะแรง
Enemy double kill. Aced. Enemy ultimate.
ป้อมในของเรา
ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดติดตาม ส่วนวิดีโอนี้ไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ